สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูการุณีการุณบริรักษ์หรือครูหยกค่ะ และในวันนี้ครูหยกก็เพิ่งใส่บาตรเสร็จนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูหยกจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับศาสนาพิธีของศาสนาต่างๆค่ะ ซึ่งศาสนาพิธีของศาสนาพุทธ นอกจากการทำบุญ การตักบาตรแล้วนะคะ ยังมีศาสนาพิธีอื่นๆอีกค่ะ เช่น บุญพิธี ทั้งพิธีทำบุญในงานมงคล และพิธีทำบุญในงานอาวามงคลค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนาอีกด้วยค่ะ เอ๊ะ เหมือนครูหยกได้ยินเสียงพิธีแต่งงานเลยค่ะเด็กๆ แสดงว่าแถวๆนี้ต้องมีพิธีแต่งงานแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูหยกขอตัวไปดูก่อนนะคะ เด็กๆจ๋าที่โบสถ์แห่งนี้จัดพิธีแต่งงานค่ะ ซึ่งพิธีแต่งงานหรือพิธีศีลสมรสเป็นพิธีกรรมสำคัญอย่างหนึ่งของศาสนาคริสต์ค่ะ พิธีกรรมสำคัญของศาสนาคริสต์มีทั้งหมดเจ็ดพิธีด้วยกัน เรียกว่า พิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง พิธีศีลล้างบาป หรือพิธีศีลจุ่ม เป็นพิธีแรกที่คริสตศาสนิกชนต้องรับ สอง พิธีศีลกำลัง สาม พิธีศีลมหาสนิท สี่ พิธีศีลแก้บาป หรือศีลอภัยบาป ห้า พิธีศีลเจิมคนไข้ หก พิธีศีลอนุกรม หรือพิธีศีลบวช และ เจ็ด พิธีศีลสมรสค่ะ สวัสดีค่ะครูเมย์
อัสสลามุอะลัยกุม
เด็กๆจ๋า และในวันนี้นะคะ ครูเมย์ก็จะมาช่วยครูหยกให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนพิธีของศาสนาอิสลามค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเมย์ก็จะมาบอกถึงศาสนพิธีที่สำคัญของศาสนาอิสลามค่ะ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง การละหมาดค่ะ มุสลิมทุกคนต้องละหมาดวันละห้าเวลาค่ะ สอง การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และ สาม การประกอบพิธีฮัจญ์ มุสลิมพึงปฏิบัติอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ณ เมืองเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองครูหยกต้องขอบคุณครูเมย์มากเลยนะคะ
ยินดีค่ะครูโยก ถ้าอย่างนั้นครูเมย์ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้เด็กๆจ๋า วันนี้เราโชคดีมากเลยค่ะ เพื่อนครูหยกไลน์มาบอกว่า ที่เทวาลัยใกล้ๆแถวนี้ มีพิธีบูชาเทวดา หรือพิธีบูชาเทพเจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เด็กๆ คะ และตอนนี้ด้านในมีการจัดพิธีบูชาเทวดา หรือพิธีบูชาเทพเจ้าค่ะ พิธีบูชาเทวดา เป็นพิธีสมโภชในวันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อแสดงความเคารพเทพเจ้าที่ตนนับถือ และพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่สำคัญยังมี หนึ่ง พิธีสังสการ หรือพิธีประจำบ้าน เป็นพิธีที่แตกต่างกันไปตามวรรณะ มีจำนวน สิบสอง ประการด้วยกัน สอง พิธีศาสตร์ เป็นพิธีทำบุญอุทิศให้กับบิดามารดา หรือบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ ศาสนพิธีของแต่ละศาสนาก็มีการปฏิบัติที่แตกต่างกันไป ซึ่งแต่ละพิธีก็ล้วนมีความสำคัญกันทั้งสิ้น ในครั้งหน้าครูหยกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร หรือจะไปสถานที่ใด เด็กๆอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย